ไอ้ที่ดำที่บอกว่ามันดำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้
ทุกที่ค่ะ
เรามา อยู่ตรง
ไม่เห็นนะ
โต๊ะทานอาหาร
นี่
มื้อนี้บอกแล้วว่าเราจะทานอาหารที่เกี่ยวกับซีฟู้ดกัน
หอย ขอให้ดูนี่หน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เป็นไงอ่ะหอยใหญ่ๆหอยใหญ่
นี่ค่ะหอยเชลล์หอยเชลล์นะจ๊ะ นี่ปลาหมึกนะจ๊ะหนวดปลาหมึกนะจ๊ะ
ทำยัง
แล้วก็มี อะไรเอ่ยกุ้งแช่น้ำปลา
ผัดไทย ไม่ถึงนะ
นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ
เคยเห็นหอยสั่นไหมหอยสั่นหอยสั่นหอยสั่น
แสดงว่าอยาก
เดี๋ยวยังมีอย่างอื่นอีกนะคะ เพื่อนกำลังซื้ออยู่นะคะ เยอะแยะเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนไม่มีใครคุยกับใคร ตั้งหน้าตั้งตากินนะคะ
หยุดการสนทนา
เรากินหอยสั่นดีกว่า
โอเคค่ะ เดี๋ยว ขอหยุดการถ่ายทำเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมัวแต่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะกินกันไม่ทันนะคะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะกินกันเร็วมากนะคะ
ชาวบ้านไม่เรียกว่ากินเร็วเขาเรียกว่าปอบ เรื่องอะไร